ทีแบบแก๊ปมาส่งหน้าบ้านเขาก็เดินหนี
แต่เป็นบางคนนะคะ
ใช่เป็นบางคน ถ้าถ้าแบบบางคนเขาโอเคเขาก็กระดิกเล่นหยอกล้อปกติ
บางคนเขาก็กระดิกหางใส่
แต่ถ้าบางคนเขาไม่โอเคเขาก็ขู่เลย
ฟีฟ่า
Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
คำเตือน ครูเอกมีใบรับรองจาก Karen Pryor Academy for Animal Training and Behavior สถาบันสอนผู้ฝึกสุนัขอันดับต้นๆของอเมริกา แต่วิธีสอนปรับใช้ให้ง่ายสำหรับคนไทย รับชมแล้วนำไปปรับใช้นะครับ สุนัขแต่ละตัวแต่ละสายพันธุ์นิสัยจังหวะไม่เหมือน
แบบขู่แต่ถ้าเขาไม่โอเคปุ๊บแบบบางคนอุ้ยน่ารักจังเลยเข้าไปอย่างเงี้ยเขาก็จะอืมผมคือตอนนี้ผมจับจุดเขาไม่ได้ไงว่า
อืมใช่
แล้วแต่เขาเลือก
ใช่ค่ะ
ใช่
ดีดวอลก่อน แล้วเดี๋ยวเราไอ้คอยเนี่ยเดี๋ยวผมบอกจังหวะให้มันร้อยเปอร์เซ็นต์อีกทีหนึ่งเนาะจะดูภาษาร่างกายเขาล่ะหางเขาเป็นยังไงหูเป็นยังไงส่วนหันทางไหนผมไม่ซีเรียสนะเดี๋ยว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 อย่างที่บอกเราทำเก็บจังหวะเพราะฉะนั้นคือเราไม่ต้องรีบรอบเดียว perfect สวยๆดีกว่าทำหลายรอบเราต้องการให้สุนัขคิดเนาะการหันอย่างที่อาจจะพูดอีกทีนึงเนาะการหันคือการร่วมมือณปัจจุบันของเขาถ้าเขาหันอย่างนี้คือเจ็ดห้า หนึ่งร้อยห้าสิบปล่อยเขาหันไปเราจะได้รู้ว่าเขาร่วมมือเรากี่เปอร์เซ็นต์นะครับไม่ต้องไปจัดท่าเพราะเราไม่ต้องการ obedient ถ้าเป็น obedient หรือเชื่อฟังคำสั่งเนี่ยเราจะจัดท่าให้เป๊ะทันทีก็คือเราฝึกช่อง behave คือการพฤติกรรมที่ควรจะเกิดขึ้นกับเราเพราะนั่นคือเราจะสอนให้เขาโฟกัสโอเคสวยมากหนึ่งจังหวะหนึ่งหางได้อ่ะคุณเมียวกับหลังหันจังหวะสอง แต่หางขึ้นหลังว่ะมันเกิดอะไรขึ้น ภาษาร่างกายมัน confidence เกินอ่ะล็อกเนี่ยมันเหมือนใช้ช่อง skill ทำตามรู้ว่าต้องทำอะไรแล้วรู้ว่าจะหยุดอะไรเพราะว่าภาษาร่างกายหางมันไม่สมดุลนั่งหมอบรถ defense เห็นไหมอันเนี้ยเหมือนรู้รู้ว่าถ้าอย่างเงี้ยจะเลิกเอออันนี้คือภาษาร่างกายที่น้องหมาบอกผมต่อให้ทำทำเป็นนะครับแต่ผมต้องการให้จังหวะให้มัน smooth คุณเหมียวเวลาสั่งน้องหมาใช่ปะยืน smart smart อย่าก้มลองเฉยๆนะคอยขยับไปด้านข้าง กลับ แล้วก็ชมเก่งมาก
คอย
ขยับ กลับ ชมเสียงสูง
เก่งมาก
response ไม่มีตอบสนองไม่ยกหน้าเราไม่ได้แค่ต้องการให้หมาคอยนะเราต้องการดูว่าเขาร่วมมือกับเราเท่าไหร่เยอะไหมไม่หนึ่งที
ไม่
ดึงซ้าย แล้วรอรอวน loop นั่งหมอบรถ defense เองไปห่างชี้ลงคือคิดนะคุณเหมียวอาจจะช่วยเขายกขาขวาเขาออกมาครับขาเขาเหยียบอยู่โอเค
ไม่
แล้วก็หย่อนถูกซ้ายเอาเป๊ะๆเดี๋ยวเขานั่งหรือหมอบปุ๊บเราจะสั่งคอยด้านข้างนะครับหายใจแรงคืออาการเครียดนะผมเรียกเครียดในทางบวกนะแสดงว่าอย่างน้อยปลายหางยังคิดอยู่แล้วก็มีอาการตื่นเต้นอาการวางตัวไม่ถูกแต่หูไม่ผ่านหูอยู่แก้มอยู่ๆตื่นไม่ไว้ใจเฉยเลยมองนู่นมองนี่ ปึ๊บคอย
คอย
ขยับ กลับ ชมเสียงสูง
เก่งมาก
response ไม่กล้ามองไม่แน่ใจว่าเคยพบพระกันไหมช่วงนี้
หัว
ฉันกลัวอยู่มันไม่มองมันไม่กล้า contact พบพระแอบพบพระไปหน่อยใช่ไหม
หัว
โอเคโอเคจะได้เข้าใจว่าอ๋อน้องหมามันไม่กล้า challenge คอยไปด้านหลังนะครับช้าๆนะไปจังหวะนะกลับแล้วก็ชมลองดูคอย
คอย
ขยับ กับเนี่ย response ชม
เก่งมาก
มานะสนใจนะแต่เขาไม่กล้าสบตาคุณเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าสบตาไปแล้วเขาจะโดนโพเพไหมคอยได้ไหมอันนี้ได้แต่ถามว่าลึกซึ้งหรือละเอียดไหมไม่ละเอียดเท่าไหร่เพราะน้องหมามันรู้สึกระแวงระแวงด้วยอะไรไม่รู้แหละแต่ว่าน้องหมาเฉลยผมว่าระแวงผมเลยถามคำถามแปลกๆว่าโพพะกันไหม
มีค่ะ
นะครับโอเคไม่มีปัญหาถ้าอยากให้น้องหมามันลิงก์อะครับต้องพัวพาให้น้อยลงแต่จับฝึกให้มากขึ้นเพราะว่าจริงๆแล้วเวลาพัวพาครับน้องหมาจะหยุดจริงนะแต่มันระแวงพอระแวงเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะไม่ซินเซียเราคือมันจะไม่ยอมรับเราเท่าที่ควรนอนจังหวะนะครับ อ่ามาเลยคอย
คอย
มาด้านหน้าหันหน้าเข้าเขา ยืนด้านหน้าถูก กลับที่เดิม ชมเสียงสูง
เก่งมาก
นี่เห็นปะเขายกหน้ามองคุณนะแต่ไม่สุด พอตาชนตาปุ๊บ
หนูดุเขาบ่อยช่วงเนี้ย
เออก็หมาก็เฉลยว่าคุณดูอ่ะผมก็เลยถามดูผมเพื่อเช็คดูว่ามันใช่ไหมให้รางวัลเขาด้วยการลูบหัวเป็นสัญลักษณ์สองทีหนึ่งสอง
คอย
เนี่ยแต่เวลาเขาแม่เขาไม่ได้ประทานนานๆนะเขามองนะเก่งมาก
เก่งมาก
ลูบหัวสองทีหนึ่งสองยืน smart smart เห็นไหม จังหวะที่แม่เขาเผลอคำว่าเผลอคือไม่ได้โดนไม่ได้มองกันโดยตรงเขาจะกล้ามองแต่ว่าโดนโดยตรงปุ๊บ หนึ่งสองสามสี่ห้าฟีฟ่าไม่ลุกเก่งมากเก่งมาก
เก่งมาก
เอออ่ะพักหนึ่งนาที ดีกว่าทำหลายรอบเยอะ โอเคจังหวะหนึ่งปุ๊บคุณพงษ์กำลังหันจังหวะสองเลย แต่ของคุณพงษ์มีต้านนะ เออแปลกดีอ่า อ่าจังหวะสามปุ๊บนอนน้องหมาตอบสี่นะครับหางขึ้นฟ้าทั้งหมดเลยแปลกมากว่าน้องหมาคิดอะไรผมก็ไม่รู้ว่าทำไมมันถึงขึ้นฟ้าขนาดนั้นแต่เรารอนะครับไม่มีปัญหาปุ๊บอีกนิดนึงเก็บรายละเอียดดึงอ่าใช่ สั่งคอยด้านข้างครับคอย
คอย
ขยับด้านข้าง กลับเข้าไปแล้วชม
เก่งมาก
response ไม่มีไม่เป็นไร
คอย
หลบหลังก้นเขาเลย ใช่ให้ท่ามันถูกต้องครับถูกขยับกลับชม
เก่งมาก
มีมองนะแต่หูไม่ได้
คอย
แต่มันหมอบสวยนะ
เก่งมากคอย
แต่หูไม่ได้ อ่ามีแล้ว response เก่งมาก
เก่งมากฟีฟ่าเก่งมาก
โอเคจับตัวนิดนึงให้รางวัลนิดนึงอีกทีนึงอ่าแล้วอ่าโอเคเบรกหนึ่งนาทีก็เลยไม่รู้ว่าทำไมทำไมมันถึงไม่ไว้ใจคนมันไม่เปิดรับคนตั้งแต่ครั้งแรกไงเพราะลูกลูกลูกหมาส่วนมากมันจะ enjoy your life มากอ่ะคือมันต้องแบบเจออะไรสนุกสนุกสูงสูงเงี้ยมันมองน้อยคือเหมือนตัวมันอ่ะยั้งตัวมันเองครับไม่มองผมอ่ะเนี่ยเนี่ยมองอ่าเห็นนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะเริ่มเปิดใจแล้วหูเห็นไหมที่คออ่าเราจะรอไปหางชี้ลงคือคิดนะอันเนี้ยอาจจะต้องซ้อมเจ้าของต้องซ้อมบ่อยต้องซ้อมให้ถูกจังหวะครับ เก็บทุนอ่ะที่ผมใช้คำว่าเก็บทุนนะเนาะเดี๋ยวผมจะรอนะครับ ถ้าเขาถอยอ่ะให้ดึงเข้ามาอย่าให้เขารู้สึกว่าเขาไปลดการป้องกันจากจุดอื่นถ้าสมมุติว่าเขาเห่าด้วยเขาตกใจเลยก็ตามครับเห่าโอ๊กนึงอ่ะ ลองอย่างเชิงลองไม่พูดอะไรกับเขาแต่จัดท่า standby ไว้
อ๋อค่ะ
แล้วสังเกตนะตอนเขาเห่าปุ๊บหางอย่างนี้ถูกปะ
ค่ะ
แล้วตอนตะเกียบหางลงคอย เก่งมากคอย เก่งมากคอยไม่มองเลย มองละ เก่งมากคอย เก่งมากคอย เก่งมากคอยหายไปอีกแล้ว อ่ะมอง เก่งมากคอย เก่งมากคอย มองละเก่งมากคอย คอยพี่ฟ้ามาเลยเลยเลยคือเจ้า จะพูดยังไงดีวะ <laughs> พูดยังไงดีอะจะพูดยังไงดี
แต่หนูห่างเขาเรียบไปเลยแล้วตอนที่ครูสั่ง
ใช่ไงผมก็เลยบอกว่าแบบภาพจำฟีฟ่ามันจำอะไรมาวะคือคือเขาจำอะไรมาคือไม่มีผิดไม่มีถูกนะแต่เราต้องจับจุดให้ได้ว่าเอ๊ะ